สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องของอาชีพที่เหมาะสมตามดวงวันเกิดนะครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปครับ อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อกี้เลยครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องว่า เปิดอาชีพที่เหมาะสมตามดวงวันเกิดครับทำแล้วรุ่งทำแล้วรวยทำแล้วเฮงทำแล้วดีในช่วงนี้เลยนะครับ โอเคครับต้องบอกก่อนไปว่าอันนี้เป็นเรื่องของ ความเชื่อนะครับทั้งนี้ก็อาจจะไม่ถึงขั้นต้องมานั่งเปลี่ยนตามก็ได้ก็อยู่เอาตามความเหมาะสมตามความพอดีนะครับ เริ่มด้วยวันอาทิตย์ครับเนื่องด้วยวันอาทิตย์เนี่ยเป็นธาตุไฟก็ค่อนข้างจะใจร้อนนะครับ <laughs> ดังนั้นก็คือ จะไม่ค่อยเหมาะนะครับกับการที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับน้ำ เช่นว่าขายน้ำขายกาแฟ ขายเกี่ยวกับเหมือนแบบอาจจะแบบขายน้ำดื่มอะไรเนี่ยครับแต่ถ้าเป็นน้ำมันหรือพวกแบบแอลกอฮอล์ได้ครับส่วนอาชีพที่เหมาะสมก็คืออาจจะเป็นเรื่องของนักธุรกิจข้าราชการเบเกอรี่อะไรเนี่ยเหตุผลที่เป็นเบเกอรี่เพราะว่าเบเกอรี่เตาคือไฟอย่างนั้นยิ่งทำไฟยิ่งแบบมีอำนาจเสริมดวงซึ่งกันและกันนะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของหรือว่าจะทำร้านอุปกรณ์ขายเครื่องขนมปังก็ได้หรือจะเป็นเรื่องของร้านถ่ายรูปหรือทัวร์ก็ได้ครับ ต่อมานะครับผมเป็นคน ต่อมาเป็นของชาววันจันทร์ครับวันจันทร์เนี่ยพื้นฐานของวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์นะแล้วก็มักจะมีวาสนาดีเสมอ ในการทำอาชีพที่เหมาะสมนะครับเพราะวันจันทร์เป็นธาตุดินใช่ไหมครับ ธาตุดินของวันจันทร์เหมาะกับการทำเกี่ยวกับน้ำไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านเครื่องดื่มร้านเหมือนแบบพวกเกี่ยวกับเครื่องดื่มนมชากาแฟอะไรเนี่ยครับแล้วนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของเสริมสวยสปานักออกแบบดีไซเนอร์หรือเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับแล้วก็อัญมณีอีกด้วยครับ ต่อมาก็เป็นคนวันอังคารครับวันอังคารเนี่ยพื้นฐานคือเหมือนแบบเป็นคนที่มีดวงชะตาครับมักจะโลดโผนนะครับอาจจะมีความใจร้อนบ้างนะครับดังนั้นวันอังคารก็จะเป็นธาตุลมครับ วันอังคารธาตุลมอาชีพที่เหมาะคือ ตำรวจผู้รับเหมา หรือขายอุปกรณ์ก่อสร้างหรือว่าเกี่ยวกับ โรงงานพวกน้ำแข็งโรงเฟอร์นิเจอร์ร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งรูปปั้นได้ก็ได้ครับผมร้านขายอาหารสัตว์ก็ยังได้ครับ ต่อมาคนวันพุธครับ คนวันพุธเนี่ยไม่ว่าจะพุธกลางวันหรือกลางคืนเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าจะเป็นเหมือนแบบเป็นคนที่มีปัญญาดีนะครับไม่ค่อยตกไม่ค่อยลำบากเพราะว่ามีความแบบความรู้แล้วก็ชอบติดต่อเจรจานะครับในเรื่องของวันพุธเนี่ยจะแบ่งทั้งเป็นพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะครับผมขอพุธกลางวันก่อนนะอาชีพของพุธกลางวันอ๋อลืมบอกครับวันพุธกลางวันเป็นธาตุน้ำ อาชีพที่เหมาะกับวันพุธกลางวันธาตุน้ำคือ ขายข้าวขายน้ำขายอาหาร ร้านพวกน้ำผลไม้หรือร้านขายของชำก็ได้ หรือว่าร้านเขาเรียกอะไรนะให้เช่ารูปพระก็ได้ครับ ในส่วนของพุธกลางคืนจะเป็นธาตุลมนะครับย้ำก่อนนะ พุธกลางวันเป็นธาตุน้ำพุธกลางคืนเป็นธาตุลมครับพุธกลางคืนจะเหมาะกับการแบบเปิดผับเปิดบาร์นะครับก็คือในไงกลางคืนก็ต้องสู้กลางคืนแหละครับ ขายแบบ พวกแบบแอลกอฮอล์เครื่องดื่มของมึนเมาหรือว่าจะเปิดอู่ซ่อมรถ อู่น้ำมัน ก็ได้ครับ ในส่วนของวันพฤหัสบดีครับในส่วนของพฤหัสบดีเนี่ยพื้นฐานคนวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนที่ มีดวงมีบุญนะครับเป็นวันของวันครูด้วยแหละครับผมดังนั้นวันพฤหัสเป็นธาตุดินครับอาชีพที่เหมาะกับวันพฤหัสคือ 1. ครูครับอาจารย์หรือเกี่ยวกับพวกแบบร้านอุปกรณ์การศึกษาร้านขายเสื้อผ้าเด็กก็ได้ครับ ร้านสอนคือแบบพวกร้านสอนโรงเรียนสอนดนตรีโรงเรียนสอนกีฬาก็ได้หมดเลยและนอกจากนี้จะมีเรื่องของร้านกาแฟร้านขนมเป็นต้นครับ ต่อมาครับผมเป็นเรื่องของวันศุกร์ครับ คนเกิดวันศุกร์เนี่ยพื้นฐานวันศุกร์เนี่ยคือเป็นคนรักสวยรักงามมีน้ำใจไมตรีรักเรียนแล้วก็อาจจะเก่งในด้านศิลปะนะครับดังนั้นคนวันศุกร์ ก็จะเป็นธาตุน้ำอาชีพของคนวันศุกร์ก็จะมีเรื่องของพวกเสริมสวยร้านสปา gift shop ร้านขายดอกไม้เป็นต้นครับ สุดท้ายครับผมเป็นเรื่องของวันเสาร์ วันเสาร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นดวงแข็งนะก็คือส่วนใหญ่เวลาลำบากก็จะสามารถยืนหยัดสู้ได้ค่อนข้างสู้ชีวิตไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของวันเสาร์ เป็นธาตุไฟนะครับอาชีพที่เหมาะกับวันเสาร์คือขายพวกอุปกรณ์ก่อสร้าง อุปกรณ์การเกษตรผลไม้ขายข้าวร้านอาหารพวกแบบ ร้านอาหารเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะที่แบบซื้อข้าวแกงอะไรนะครับร้านไฟฟ้าร้านถ่ายรูปร้านซ่อมรถก็ยังได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอาชีพที่เหมาะสมกับแต่ละวันต้องบอกกันไว้ก่อนว่าครับว่านี้เป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะครับยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูอาจจะไม่ต้องถึงขั้นไปเปลี่ยนตามแล้วก็จะมีปัญหากันได้นะครับเพราะในช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดที่มีการแพร่ระบาดสูงอาชีพงานเงินก็หายากนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เพจเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ